บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงอิสลามนะครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับอ้าวันนี้มีเรื่องมาเล่านะครับ มีมีเรื่องมาเล่าดูดิลิงกับเรือพันกันมั่วไปหมด มีเรื่องมาเล่านะครับ มีคนมาถามผม นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ มาบอกว่า ตัวเขาเนี่ย <coughs> อ่ะสมมุติ มีตัวเขาเนี่ยนายเอเป็นเพื่อนผม มามาบอกว่าเออเนี่ยมีคนมาชวนผมเนี่ยไปลงทุน ส่งออกผลไม้นู่นนี่นั่น มาชวนค้าที่ดินนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยเห็นว่ารักชอบกันนะถึงมาชวนเนี่ยก็อยากให้รวยไปด้วยกันนะครับ ก็เลยจะมาขอร่วมลงทุนเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้บาทอ่า เราก็บอกไอ้ผมก็พูดไปนะก็ฟังไปเฮ้ยเราก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้ที่เอ็งพูดมาเนี่ยลงทุนเท่านี้เดือนนึงแบ่งกำไรเท่านี้แบ่งกันไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เฮ้ยมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะ ระวังไว้ให้ดีนะไอ้เพื่อนผมมันก็บอกเฮ้ยไม่หรอกเขาเปิดบริษัท เอาหนังสือรับรองบริษัทมาให้ผมดูด้วยนะฮะ <coughs> เห็นไหมเนี่ยเขาเปิดบริษัท เอ บี ซี นี่มีหนังสือรับรองบริษัท แล้วก็เอาหนังสือสัญญามาให้ผมดูด้วยมีสัญญานะบริษัททำในนามบริษัท เอ บี ซี กับชื่อเพื่อนผมอะไรอะไรสัญญาร่วมลงทุนเท่านั้นเท่านี้นะลงทุนสมมุติ ห้าแสน ได้กลับคืนเดือนละหมื่นอะไรก็ว่าไปตามเป็นเปอร์เซ็นต์เออมันก็น่าเชื่อถือเพื่อนผมเขาก็เชื่อถือเขาบอกเฮ้ยเห็นไหมเขาไม่หลอกหรอกเขาเปิดบริษัทจริงๆ ผมก็บอกเอางี้อย่าเพิ่งไปไว้ใจเดี๋ยวจะ ไปตรวจสอบให้ เบื้องต้นผมก็เอาหนังสือรับรองไปตรวจสอบเอามันจะมีเลขเลขของบริษัทเนี่ยนะเลขทะเบียน ผมก็ไปตรวจปุ๊บโอเคบริษัทนี้ มีตัวตนจริงก็มาเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะโอเค บริษัทเนี้ยที่เองมาเล่าให้ข้าฟังเนี่ยแกมาเล่าให้ฉันฟังเนี่ยมีตัวตนจริง มีที่ตั้งบริษัทจริงตั้งอยู่ที่เท่านั้นเท่านี้อะไรก็ว่าไปเพื่อนบอกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาไม่โกงแล้วหรอกเขาตั้งบริษัทจริงๆผมก็บอกเอางี้ แต่ว่าผมตรวจสอบลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับแต่พอไปดูประวัตินะครับตามหนังสือรับรองเนี่ยบริษัทเนี่ยตั้งได้สองปีเอ้ยขอโทษสองปีเห็นไหมน่าเชื่อถือ สองปีเนี้ยแต่พอไปดูงบการเงินผมก็ไปเช็คงบการเงินเลย สองปีที่ผ่านมาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยทางธุรกิจคือทุกอย่างเป็นศูนย์หมด ไม่มีการซื้อขายเข้าไม่มีการขายออกอะไรเลยไม่มีงบบัญชีขาดทุนกำไรอะไรเลยนะครับเปิดบริษัทมาสองปีไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยนะครับ แต่มาบอกเพื่อเราว่าเฮ้ยผมเชี่ยวชาญด้านส่งออกผมเชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ แต่อย่างที่บอกเอกสารไม่ปรากฏการดำเนินกิจการกำไรขาดทุนใดๆเลยอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ย มีโครงการหมู่บ้านสักโครงการหนึ่งในนามบริษัทนี้ มีรางวัลด้านการส่งออกทั้งทักสี่สาห้ารางวัลใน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 นามบริษัทนี้ไออย่างเงี้ย ค่อยน่าเสี่ยงไปลงทุนหน่อยอ่าแต่นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับเอามาถึงสัญญาเพื่อนบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขามีสัญญานะทนายแจ็คเราก็บอกว่าสัญญาเนี่ยนะครับเท่าที่อ่านดูนะสัญญาก็จะมาในรูปแบบว่า เอาเงินมาลงทุนสมมุติหนึ่งล้านบาท <coughs> เงินต้น ลงทุนหนึ่งล้านบาทจะแบ่งให้กำไรเท่านั้นเท่านี้รายเดือน ผมก็ถามต่อว่าไม่เห็นจะมีบอกเลยว่า อะไรนะ เอ่อจะคืนเงินต้นเมื่อไหร่นึกออกไหมจะคืนจะคืนไอ้ที่เอายืมไปลงทุนเนี่ยเมื่อไหร่เห็นมีแต่ว่า เอ่อให้กำไรรายเดือนแล้วก็ให้สูงจนจนค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับก็ เพราะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าแม้จะมีหนังสือรับรองบริษัทแม้จะมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็ ให้ให้ ให้ชั่งใจไว้หน่อยดีกว่านะครับให้ชั่งใจไว้หน่อยดีกว่านะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปรีบด่วนที่จะแบบอุ๊ยฉันจะต้องเอารายเดือนเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าลองดูไปก่อนไหมล่ะถ้าเขาลองดูไปอ่ะสัก หลักสาม สอง สามปีนะฮะใจเย็นๆถ้าเขาดูแล้วว่าโอ้โหเขาเขาแบบเอาเงินเราไปแล้วเออไปไปเปิดโครงการหมู่บ้านไปส่งออกจริงๆแล้วมีงบกำไรขาดทุนแล้วเอาไปเขาเรียกอะไรจะต้องไปยื่นกับสรรพากรแล้วมันพบว่ามันมีการดำเนินงานจริงๆโอเคไอ้อย่างนั้นจะไปลงทุนอ่ะก็ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่ามันมีข้ออยู่ข้อหนึ่งเพื่อนบอกงี้เฮ้ยเขาจัดเปิดตัวที่โรงแรมนะ จัดเปิดตัวบริษัทเลยมีผู้บริหารมาพูดนี่นั่นผมบอกไอ้อย่างเงี้ยก็ยังไว้ใจไม่ได้ คือไม่ได้บอกว่าจะมาโกงจะอะไรนะหรือว่าไม่ได้บอกว่าไม่น่าเชื่อถือนะแต่บางทีการจัดงาน เปิดตัวบริษัทก็ดีการมีหนังสือรับรองบริษัทมีที่ตั้งบริษัทมีป้ายบริษัทก็ดีหรือแม้กระทั่งการมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรก็ดีเนี่ย มันก็ไม่ได้บอกว่าบริษัทเนี้ยเชี่ยวชาญหรืออเล่มด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะนั้นอย่างที่บอกมันจะต้องไปดูไงว่าเขามีผลงานหรือเปล่าเขามีผลงานหรือเปล่ามี มีสมมติว่าบอกว่าลงทุนโครงการอสังหาริมทรัพย์ชื่อหมู่บ้านกอไก่ก็ต้องไปดูว่าไอ้หมู่บ้านกอไก่เนี่ยดำเนินงานภายใต้บริษัทที่ชวนเราไปลงทุนหรือเปล่าคือมันมันต้องดูผลงานไงนึกออกไหมจะไปดูแค่ จัดงานเปิดตัวอลังการยิ่งใหญ่แสงสีเสียงไม่ได้จะไปรู้จะไปดูแค่หนังสือรับรองไม่ได้จะไปดูแค่สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้ต้องใจเย็นๆคอยดูไปเรื่อยๆเพราะนั้นไม่ได้บอกว่าจะถูกโกงหรือว่าบริษัทนี้นี้นี้ไม่น่าเชื่อถือแต่กำลังจะบอกว่าให้ใจเย็นๆค่อยๆตรวจสอบไปนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่บอกคือ ลงทุนหนึ่งล้านบาทได้ คืนเดือนละหมื่นบาทเดือนละสองหมื่นบาทเนี่ย โอ้โหมันก็ยากนะเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ขายได้กันทุกเดือนทุกวันนะก็ต้องนะพิจารณาไปนะครับก่อนที่จะไปโดนเหมือนตามข่าวนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับความเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์